ทำอย่างไรดีลูกน้อยไม่ยอมกินข้าว กลัวลูกน้อยมีปัญหาเรื่องของการเจริญเติบโต สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ เมื่อลูกน้อยของคุณแม่นะคะ เข้าสู่วัย 9 เดือนถึง 1 ปีขึ้นไป ลูกน้อยบางคนจะมีปัญหาเรื่องของการไม่ยอมรับประทานอาหารค่ะทำให้คุณพ่อคุณแม่กังวลค่ะ ว่าลูกน้อยนะคะทำไมไม่กินอาหารแล้วน้อยจะเจริญเติบโตไหม ในคลิปนี้พี่กัลก็จะมาบอกถึงวิธีการแก้ปัญหาลูกน้อยไม่ยอมทานข้าวค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ ในลูกน้อยวัย 6 เดือนขึ้นไป เราจะต้องเริ่มอาหารตามวัย ส่วนใหญ่ในหนูน้อยวัย 6 เดือน การกินข้าวนั้นก็จะเป็นเรื่องแปลกใหม่สำหรับเขานะคะ เขาก็จะยังยอมกินอยู่ค่ะ แต่เมื่อลูกน้อยวัยประมาณ 9 ถึง 1 ปีนะคะ บางครั้งก็จะมีปัญหาเรื่องของการไม่ยอมกินข้าวค่ะ ในวัย 9 เดือนถึง 1 ปีนั้น นมยังคงเป็นอาหารหลักค่ะ การที่ลูกน้อยยังไม่ยอมกินข้าวนะคะ ก็อาจจะไม่ทำให้คุณพ่อคุณแม่กังวลไปเท่าไหร่ค่ะ แต่ถ้าหลังจากที่ลูกอายุ 1 ปีไปแล้วข้าวจะต้องเป็นอาหารหลักสำหรับลูกน้อย นมจะเป็นอาหารเสริมนะคะ ดังนั้นค่ะ เราจะต้องลูกน้อยมีความสุขแล้วก็ชอบกินอาหารก่อนที่ลูกน้อยจะถึงวัย 1 ปีค่ะ โดยสาเหตุนะคะที่ลูกน้อยส่วนใหญ่ไม่ยอมกินข้าวนะคะ เนื่องจากว่าการกินนมที่มากเกินไป การเลือกกินของลูกน้อย การไม่ชอบลองของสิ่งแปลกใหม่ อาการแพ้อาหาร ปัญหาสุขภาพของลูกน้อย การไม่ชอบรสสัมผัสหรือการเคี้ยวอาหารค่ะ ที่การแก้ไขเมื่อลูกน้อยไม่ยอมทานข้าวมีอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ วิธีการแรกค่ะ แน่นอนค่ะ ถ้าลูกน้อยวัย 6 เดือนไปแล้วนะคะ คุณแม่จะต้องให้ลูกน้อยเลิกนมมื้อดึกนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นลูกน้อยก็จะกินข้าวน้อยลงค่ะ ยกเว้นในกรณีที่ลูกน้อยดูดเต้านมแม่ในคุณแม่ที่ทำงานค่ะ เราก็สามารถให้นมมื้อดึกได้ ก่อนให้น้องกินข้าว คุณแม่จะต้องงดนมก่อน 2 ชั่วโมง เพื่อให้น้องมีอาการหิวค่ะ แล้วก็ยอมกินข้าว วิธีการที่ 2 ค่ะ ให้ลูกน้อยกินข้าวด้วยตนเองค่ะ เมื่อลูกน้อยอายุ 9 เดือนนะคะ ลูกน้อยเขาจะไม่อยากให้เราป้อนแล้วค่ะ เขาอยากจะกินเองค่ะ ดังนั้นค่ะ คุณแม่อาจจะใช้วิธีการให้ลูกน้อยกินข้าวเอง โดยใช้มือหยิบจับอาหารเพียงแต่คุณแม่นะคะ คอยเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด และเมื่อลูกน้อยอายุ 15 เดือนถึง 18 เดือน คุณแม่ก็สามารถฝึกให้ลูกน้อยใช้ช้อนและส้อมได้เลย วิธีการที่ 3 ค่ะ ให้ลูกน้อยลองกินอาหารแปลกใหม่ ถ้าลูกน้อยนะคะ กินแล้วไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องไปบังคับลูกให้ลูกน้อยคายออกมาค่ะ แล้วคุณแม่นะคะ ค่อยลองใหม่วันหลังค่ะวิธีการแก้ข้อที่ 4 ค่ะ ถ้าลูกน้อยของเรานะคะไม่ยอมกินข้าวค่ะ เราลองใช้วิธีการการเลียนแบบการกินของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อาจจะใช้จานที่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ ใช้ช้อนที่เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่ เด็กบางคนนะคะจะชอบสิ่งแปลกใหม่ค่ะ เขาก็จะรู้สึกสนุกกับการกินวิธีการที่ 5 ค่ะ ไม่บังคับค่ะ ถ้าลูกไม่กินค่ะ โดยเฉพาะที่น้องยังไม่ถึงวัย1ขวบ เพราะการบังคับมากเกินไปจะทำให้น้องต่อต้านค่ะ วิธีการที่ 6 ค่ะ กล่าวคำชมลูกน้อยนะคะ เมื่อลูกน้อยยอมรับประทานอาหาร ลองอาหารใหม่ๆ หรือว่ามีพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่เหมาะสมค่ะ และวิธีการที่ 7 ค่ะ เราจะต้องสร้างสุขนิสัยที่ดีในการกิน สุขนิสัยที่ดีในการกินนะคะ คือการกินข้าวที่โต๊ะอาหารหรือว่าเก้าอี้ทานข้าวของตัวเอง การกินอาหารที่ตรงต่อเวลาตามมื้อ ลูกร่วมโต๊ะอาหารกับบุคคลในครอบครัว ให้ลูกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ งดพวกขนมของหวานนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะ น้องก็จะติดรสชาติค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วค่ะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาลูกน้อยไม่ยอมกินข้าวนะคะ ถ้าลูกน้อยของเรานะคะไม่ยอมกินข้าวจริงๆนะคะ วิธีการหนึ่งนะคะที่จะทำให้ลูกน้อยไม่ขาดสารอาหารค่ะ เราต้องพาลูกไปพบคุณหมอเพื่อให้คุณหมอพิจารณา ให้วิตามิน และธาตุเหล็กกับลูกน้อย เพื่อให้ลูกน้อยของเราเติบโตแข็งแรงสมวัยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่กัลไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ